สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
วันนี้เราก็จะมากินแกงเห็ดใส่หน่อไม้นะคะ
นี่ครับนี่ครับ
นี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเราลองมากินกันไหม
นี่เอาจวด ซิมมึงซิมมึงเลยซิมมึงเลย เออเอาจานมามึงเอิดเอา ร้อนนู่นจานรองมาดิเออ เอา นี่ครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วย
บัดดีพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คน
สุภูสุคน
คน
มื้อนี้พบกับบอนนี่หยังล่ะ
บอล Channel
บอนผ้าสวบเฮ้ยมึงถ้ามึงไปเอาเหรียญผ้าสวบนี่ลิขสิทธิ์เต็มๆผ้าสวบ
บอกเฮ้ย ลิขสิทธิ์เขาได้นี่
เอียงเลยดิมันไม่เห็น
เอียงได้ไหมเห็นไหม นี่ครับ
เขาว่าผ้าสวบมึงกับว่าผ้าที่แตกวะบอน
เออ
บอนผ้าที่แตกวะท่าน
บอกพากินพากิน นี่ครับนี่ครับ
มันเซยไง
นี่แหละนี่แหละ
เขาเอิดเนาะ
เข้าครัวกับคุณแม่
บ่มีอหยังเอิดบ่ได้นะ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
หน้าตาอร่อยมาก
นี่สดดิ
อีหยังบ่
เอาดิ
แต่อีแม่บีกับบ่ผ่านแล้ว
วิทิต
ไม่กินสักทีคนไม่ได้วิ
เฮ้ย สดหนามันก็จังน้อย
แต่ละคน
รสชาติคือแกงเห็ดแต่หน่อใหม่เลย
ไหน
ซิมเบิ่งกัน
จะว่า
กับข้าวตอนแรกครับพี่น้องมาเด้อ
เข้าใกล้ๆ
กับข้าวตอนแรง
สัมผัสดิเจมาตุ้มติดหาคนและอีแต๋วมันก็บ่ทันติดว่ะ และอีแต๋ว เฮ็ดงานก็อีมาตุ้มเป็นคนสุดท้าย
แกงเห็ดใส่หน่อใหม่พี่น้องแซ่บๆครับ
ก่อนเป็นน่ะโควิดน่ะ เฮ็ดมื้อวานก่อนนะ
ร้อนๆเลยเบิ่งควันเป็นหยังนี่
ยังเต้นยังอันนี้ดาวดาวดาวกันอยู่เลย
ดาวดาวหล่อน หล่อนแห้ง หล่อนแห้งมันใส่ใหม่ๆอ่ะเนาะ เอาบ่
ซักรอบสองไง
อืม
แม่นบ่
แซ่บอยู่ป้าหมีมากินว่ะ
หมอก็บอกอยู่ว่ามี
มาครับเอา
ความเสี่ยงของขางเป็นสูงต้องรอเบิ่งก่อน
ชอบแบบนี้เหรอพี่บี
กินเขา จังหน่อยนะครับเขาจังหน่อยนะ
ว้า
กับเขา สวยหล่อๆนี่ครับ
มึงอ่ะ
สวยจะตายนะพี่นะแต่ละ
เบิ่งไปยัง
แม่เขาไม่ได้มาส่งนี่ดอก
อะไร ไม่ซ้อเลยอ่ะลุง
ก็ถือว่าร้อนมาก
โอ้ของครับ
ลงไป
แซ่บคักแซ่บคัก
เดี๋ยวมา
ป้าหมีแซ่บป่ะป้าหมี
แซ่บ
นี่เอาคำนี้ป้าหมีเอาคำนี้ห่อนๆนี่เอา เฮ็ด
ว้าวว้าว ว้าวสอบกินกับซุป
ไม่ได้นัดกันมาเลย ไม่ได้นัดกันมานี่
เอาซิมน้ำซุปเบิ้ง
กินกิน
ป้าหมีเอา
มันช้อนพี่วะ
แบมบี้คำใหญ่ๆเลยแบมบี้เฮา แบมบี้ เป่าน้ำเล็กน้อย ฮ้อนไปเลย
ลืมอัด
ร้อนมาก ทำไมอร่อย
กับข้าวแลงได้พี่น้อง มา แกงเห็ดใส่หน่อไม้ บ้านเฮาแหละพี่น้องเอ้ย มาเลย
โอ้ย
ต้องตัดต่อนำแล้วเนี่ยบอล จังใส่มาบอกคือ
ลงเลยแหล้ว เขาสิได้ฮู้ว่าเฮาเรียวๆ
นี่
เขาเดียวนึงพอ เขาเดียวครับ สิเมิดแล้วเนี่ย มาเด้อ
มันคือปลานิลดิบเนาะเฮ้ยเนาะ ไหนล่ะ
นี่
ถ้าเห็ดคือซูชิอ่ะ
อ๋อ แซ่บเสย
อร่อย
ลิขสิทธิ์เขาด้วยนั่น
เดี๋ยวสิเนี่ย
ฮ้อน
ยังไม่รู้ตอนทำใหม่ๆเลย ก็ทุกคนก็ไม่ต้องรู้หรอก
มันแท้พี่น้อง ฮ้อน มันร้อนอีหลี
มันฮ้อนอีหลี
โอ้ มันหนาว พัดลมก็บ่ได้เปิดบัดนี้ ฮ้อน ไปใส่แบมบี้
จะมา
เปิดพัดลมในอยจังหน่อยเฮา
มีเยอะแล้วครับ
โอ้ย มื้อนี้บ่มีผักเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่มีผักเด้อ บ่แม่นคนกินผัก
เอ้ย ตอนมีไหนช้อนพี่วะ นะ
ตอนนี้ก็กินแบบนี้
เห็ด
ใช่ปะ
เห็ดขอนครับ
ช้อนหนูอยู่นี่
เห็ดขอน
อันนี้ใช่
นัว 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 นัว
แซ่บนัว ถ้าอยากกินก็ไปหุงกินเด้อ แซ่บ ตอนแขกง่ายๆเนาะ
ข้าวต้อนเฮ็ดจังได๋แน่ล่ะมันดี
จำบ่ได้
โอ้ คืออยู่มีพัดลมมาเนี่ย มาเด้อ
มันตักก็ขึ้นเลย
กินแต่กับเด้อ กินข้าวนำบ่ได้ดอก เดี๋ยวมันสิอ้วน แม่นบ่
แม่น เพราะว่าเห็ดมีวิตามิน ต้องกินแต่เห็ด
เอา มาครับ
ต้องเบิ่งไก่ร้อนๆ แหน่จักหน่อย ไก่ร้อนๆ ใหม่
หน่อไม้ครับ หน่อไม้
กินสิปั๊ม
กินยังไง
กินสิปั๊ม เดี๋ยวมาเสียหมด เอามันหมดก่อนได้ สาวอีสาน
หยังวะ
เก็บน้ำซุป
น้ำซุปก็แซ่บคือกันเด้อนี่
แม่น
บ่ว่าจะแซ่บแต่หน่อไม้เด้นี่
เขาไม่เอิ้นซุป เขาเอิ้นน้ำแกง
<coughs>
เป็นภาษาอีสาน
น้ำแกงก็แซ่บคือกันเด้อนี่ เบิ่งหน่อไม้
เพิ่นยำกึบ
ปะโถ มีข้าวมาอยู่ คือ
เผ็ด เผ็ด ยำกึบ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 แซ่บ
ดังเลย มีคนเบิ่งหลายแท้ๆ งาน
เอาลงเฟซเลย
อย่าแซ่ลงเฟซ เดี๋ยวกูขอลงละ
แซ่ลงเฟซเลยวะ ลงเฟซเลยเด้อ บ่แม่นเป็นหยังเด้อ คลิปแรกเด้อนี่ คลิปแรกเด้อครับ แรกเด้อ ไปกดแชร์กดหยังหลายๆ ครับ พากินคลิปแรก
แม่น
หาสาระ
นี่มันคลิป คลิปกิน
คลิป
มันคลิปกิน
นัวแซ่บ
เอ้ย ถ้าจะมีสาระบอกด้วยวิธีทำไง แต่ลืม
อันนี้คลิปกินนะครับ พี่น้อง พ่อแม่ แซ่บหลายเติบ
บ่มีวิธีทำให้ได้บอกเอา
มื้อหลังสิมาเฮ็ดให้เบิ่งดอก โอ้ บ่เผ็ด กำลังแซ่บ พุ้นเบิ่งครับ เบิ่งพุ้น เขากำลังทอดไข่อยู่พุ้น เห็นบ่ แต่ได้ไข่อ่อนๆ คือสิ มันนัว
กินน้ำบ่
ฮ้อนบ่ มีน้ำพอ
ตั้งมาเนี่ยคุณได้รับอนุญาตหรือยังเอารูปผมไปลง ช่วยเลย
ก็เอา
คุณอนุญาตถ่ายผมหรือยังดิ
คือลุงพล อนุญาตหรือยัง ผมอนุญาตหรือยัง
อยู่จักคนวะ
โอ้
เฮ็ดหมดแล้วแต่เนาะ
แบมบี้ฝากเขาติดตามหน่อยแบมบี้
ฝากน้องทุกคนติดตามหลายๆ เด้อ
ช่องหยัง ช่องหยัง
บอลชาแนล
ป้ามี่บอกกดไลค์กดแชร์แน่
กดไลค์ กดแชร์ แล้วกดซับสไครบ์
กับช่องบอลชาแนล
มาวินชาแนล
บอลชาแนล
บอลชาแนล
คลิปนี้ก็พอส่ำนี้แหละพ่อแน่ เดี๋ยวมันจะยาวไปเดี๋ยว ไปก่อน
บ๊ายบาย